สามเณรครับประนมมือขึ้นครับ ลูกเณรประนมมือพรำมาพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม พระมาจาโลกา ทิปติสหัมปติ หยิบไปนะครับ พาเล่ สันติสังตา ปาราชา คาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิยัง ปะชัง
กราบนิมนต์เจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะณ บัดนี้ลูกเณรจะ ทะทะมาโนปิโยโหตีณ บัดนี้ลูกเณรจะได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องของการให้ทานเพื่อประคับประคองฉลองศรัทธาบรรดาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายที่พอสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ญาติโยมทั้งหลายวันนี้ลูกเณรจะได้หยิบยกธรรมะที่เกี่ยวกับการให้ทานมาแสดงให้ญาติโยมทั้งหลายได้สดับรับฟัง หากพูดถึงคำว่าทานก็คือการให้การเสียสละสิ่งของแก่ผู้อื่น พระพุทธเจ้าทรงแบ่งการให้ทานของบุคคลไว้ ห้าสี่ลักษณะคือ หนึ่ง บุคคลบางคนย่อมให้ทานคนเดียวไม่ชักชวนผู้อื่น บุคคลผู้นั้นเมื่อตายไปแล้วย่อมได้โภคสมบัติไม่ได้บริวารสมบัติ สอง บุคคลบางคนย่อมชักชวนคนอื่นแต่ตัวเองไม่ให้ทานบุคคลนั้นเมื่อตายไปแล้วย่อมได้บริวารสมบัติไม่ได้โภคสมบัติ สาม บุคคลบางคนย่อมให้ทานด้วยตัวเองด้วยย่อมชักชวนคนอื่นด้วย บุคคลนั้นเมื่อตายไปแล้วย่อมได้ทั้งโภคสมบัติและบริวารสมบัติ สี่ บุคคลบางคนย่อมไม่ให้ทานด้วยตัวเองและไม่ชัก ชวนคนอื่นบุคคลนั้นเมื่อตายไปแล้วย่อมเป็นคนยากจนเข็ญใจไม่มีบริวาร แต่สำหรับญาติโยมทั้งหลายที่มาทำบุญในวันนี้ ตั้งใจมาทำด้วยตัวเองด้วย และชักชวนผู้อื่นด้วย ด้วยย่อมได้ทั้งสองอย่างคือโภคสมบัติและบริวารสมบัติ เพราะฉะนั้นลูกเณรขอให้ญาติโยม ทั้งหลายอย่าประมาทในการทำความดีและตั้งใจทำความดีให้ทั่ว หนีชั่วให้พ้น หมั่นแสดงตนเองให้เป็นคนดี สุดท้ายนี้ลูกเณรขออำนวยอวยพรให้บรรดาญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต พรใดล้ำทำได้เลิศทำได้ประเสริฐขอให้เกิดแก่บรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่าน แสดงพระธรรมเทศนาพอสมควรแก่เวลา ลูกเนลูกเณรขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาคารัง เอวเมวะหิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมนะสมิชตุ สัพเพปุเรตุสังขทา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา